ถ้ามนุษย์ที่เซ็นสัญญากับผมแล้วทำผิด มาลงที่ผม ผมรับผิดชอบผมจะลากไปให้ตำรวจจับโยนเข้าคุกให้ดูไม่ซีเรียสเลยไม่ซีเรียสเลย ไม่เคยสนใจเลยและไม่ซีเรียสผิดก็ว่ากันไปตามผิด
เชื่อว่ายังเป็นประเด็นที่หลายคนยังติดตามนะคะ จากกรณีของตำรวจจับกุมแก๊งลักพาตัวรีดเงินนายหวังชาวจีนไปเรียกค่าไถ่นะคะ จนได้เงินไป สามจุดเก้าสาม ล้าน โดยตำรวจนะคะได้จับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ครบทั้งหมด หนึ่งในนั้นมีน้ำเพชรหรือว่าเพชรลดาแสงสกุล อดีตนางงามรวมอยู่ด้วย ซึ่งต่อมานะคะมีการเผยแพร่นะคะทั่วโซเชียลว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยเป็นผู้ประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีอีกด้วยจนกระทั่งล่าสุดนะคะเรื่องนี้นะคะไปถึงหูของณวัฒน์อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ที่ออกมาเคลียร์ว่าไม่เกี่ยวกับเวทีตนนะคะเพราะไม่ได้รางวัลหรือว่าตำแหน่งใดลั่นถ้าเป็นเด็กตนจะลากเข้าคุกเองโดยบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะได้ออกมาเผยถึงเรื่องอดีตผู้เข้าประกวดนะคะถูกจับว่าไม่เกี่ยวกับผมเลยก็สไตล์เดิมสาวกที่เคยทุ่มใส่เขาประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีจริงแต่ไม่ได้รางวัลไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมเป็นเรื่องปกติเรื่องมนุษย์ที่จะต้องทำผิดปกติถ้ามนุษย์ที่เซ็นสัญญากับผมแล้วทำผิดมาลงที่ผมผมรับผิดชอบผมจะลากให้ตำรวจเนี่ยโยนเข้าคุกให้ดูมันไม่ใช่ญาติผมไม่ใช่ลูกน้องผมไม่ใช่นางงามผมไม่ใช่สังกัดผมคำว่าแกนยังไม่เคยได้คาดหน้าอกเลยฉะนั้นก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลที่ทำผิดแต่ก็ขอบคุณสาวกฝั่งตรงข้ามเอากันใหญ่เออกระเลิกมากมีความสุขเหลือเกินนานๆจะมีความสุขกันสักทีก็อยากบอกว่าไม่ซีเรียสเลยไม่เคยสนใจเลยและไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาไม่เกี่ยวกับเราแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำแบบนี้นะใครที่มาประกวดกับเราจะตำแหน่งไหนในมิสแกรนด์ก็พยายามทำตัวให้อยู่ในกรอบของกฎหมายเวทีนี้เป็นเวทีที่เกลียดคนทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดและเวทีนี้ไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงที่เข้าประกวดตกไปเป็นเหยื่อของใครทั้งสิ้นปากมีหูประตูมีช่องประตูก็ใหญ่ด้วยนะ
อ๋อสุพรรณไม่เกี่ยวกับผมเลย เออก็ทุกก็นี่แหละฮะ ก็สไตล์เดิมอะฮะสาวกที่คอยทุ่มที่คอยทุ่มใส่ฮะเขาเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีจริง มิได้รางวัลเขาก็ไม่ได้เป็นตัวแทนเขาก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับผม นะฮะเป็นเรื่องปกติครับนะเรื่องมนุษย์ที่จะทำผิดเป็นปกติครับถ้ามนุษย์ที่เซ็นสัญญากับผมแล้วทำผิด มาลงที่ผม ผมรับผิดชอบผมจะลากไปให้ตำรวจจับโยนเข้าคุกให้ดู แต่อันนี้มันไม่ใช่ญาติผมไม่ใช่ลูกน้องผมไม่ใช่นางงามผมไม่ใช่สังกัดผมคำว่าแกรนยังไม่เคยทาบหน้าอกเลยแกรนสุพรรณยังไม่เคยได้ทาบลงเพราะฉะนั้น มันก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลที่ทำผิดแต่ก็ขอบคุณที่สาวกฝั่งตรงข้ามอุ้ยเอากันใหญ่เออกระเลิกมากมีความสุขเหลือเกินนานๆนะฮะจะมีความสุขกันสักทีหนึ่งก็ขอว่าก็คิดว่าเล่นจำอวดแล้วก็มีความสุขดูๆกันไปไม่ซีเรียสเลยไม่ซีเรียสเลย ไม่เคยสนใจเลยและไม่ซีเรียสผิดก็ว่ากันไปตามผิดนี่เขาไม่ได้เกี่ยวกับผมครับแต่ผมก็ไม่สนับสนุนให้ใครทำแบบนี้นะครับบอกไว้ก่อนใครที่จะมาประกวดไม่ว่าจะตำแหน่งไหนในมิสแกรนด์ก็ พยายามทำตัวให้มันอยู่ในกรอบของกฎหมายเวทีนี้เป็นเวทีที่เกลียดคนทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด นะฮะโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด นะฮะและเวทีนี้ ไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงผู้เข้าประกวด ตกไปเป็นเหยื่อ harassment ของใครใด ๆ ทั้งสิ้นจำไว้นะ
วันนี้เราขวัญใจวันนี้เราขวัญใจเชียงใหม่
อะไรปากมีหูประตูมีช่อง
นอกจากนี้นะคะจากข่าวที่แพร่สะพัดไปทั่วกับแฮชแท็กน้ำเพชรมิสแกรนด์นะคะทำให้หลายคนเนี่ยโยงไปถึงน้ำเพชรอิสรีทลากูพิพัฒน์เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์นครสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ดีกรีท็อป ยี่สิบ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ร้อนจนเธอนะคะต้องออกมาโพสต์ชี้แจงว่าไม่ใช่เพชรนะทุกคน เดินยังจะล้มจะเรียกค่าไถ่ใครก่อนแฮชแท็กน้ำเพชรดาราสาว โดยสาวน้ำเพชรนะคะได้ออกมาอัดคลิปกลางดึกค่ะหลังมีข่าวเช้าน้ำเพชรเพชรลดา อดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี ซึ่งชื่อน้ำเพชรเหมือนกันนะคะและอาจจะเกิดความเข้าใจผิด เจ้าตัวเลยจำเป็นต้องอัดคลิปเคลียร์ให้ชัดเจนว่าคนละคนกัน พร้อมกับวอนลูกค้าอย่าเพิ่งถอนสปอนเซอร์นะ
น้ำเพชรมิสแกรนด์ อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ คือ โอเค เขาชื่อน้ำเพชร แต่นางสาวน้ำเพชรไม่น่าใช่ คือน้ำเพชรมิสแกรนด์แฮชแท็กเนี้ย มันตัวแม่ก็คือดิฉันครองอะ แล้วดิฉันผิดอะไรวันนี้เป็นเวลาตีสามสองนาทีแป๊บหนึ่ง ตีสามสองนาทีคุณแม่ ดิฉันต้องมานั่งอธิบายในขณะที่ดิฉันเพิ่งเล่นน้ำเสร็จเพิ่งจะได้ล้างหน้าพร้อมกับตากุ้งยิงอันที่สองขึ้นมาที่ตาดวงเดิม ฉันต้องมานั่งงงว่าเกิดอะไรขึ้น คือคนจะเล่นน้ำมันเล่นไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่ enjoy คือ ฉันยังไม่มีแรงเดินเลยจะให้ฉันไปอุ้มค่าไถ่อะไรงง ตื่นมายังไม่รู้จะกินอะไร โทรศัพท์ยังลืม แล้วทุกคนก็เห็นว่าตลกไม่น่าเลยใจร้ายใจทมิฬ เล่นน้ำอยู่วันไหลอยู่นี่บางแสนยังไม่ได้ทำอุ้มใคร ไม่ได้วางแผนใครเป็น เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำเพชรคนละน้ำเพชรกันงดแฮชแท็กน้ำเพชรมิสแกรนด์ดิฉันก่อน ดิฉันมิสแกรนด์โอเคใช่น้ำเพชรมิสใช่แต่ดิฉันไม่ได้อุ้มใคร ไม่ได้เรียกใครไม่ได้วางแผนกันคุณจีหนีห่าวเซี่ยๆได้สองคำเพราะฉะนั้นไม่มีแฟนจีนแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีหรือในอนาคตมีก็เรียนได้แต่ตอนนี้ไม่ได้มี ได้แค่หนีห่าวเซี่ยเซี่ย โอเคนะคุณแม่เราจะได้ไปนอนกันอย่างสันติภาพคืนนี้ตีสาม ฉันไม่ได้โมโหเลยนะฉันงง คือ ฉันงงว่าทำไม พลาดแบบนั้นล่ะน่ะ คือ ฉันงงจริงๆคุณแม่ อันนี้คือเนาะก็เอาเป็นว่าทุกคนก็เข้าใจฉันผิดไปเยอะก็เข้าใจใหม่นะ ไม่ใช่น้ำเพชรนี้ แล้วก็ลูกค้าอย่าเพิ่งใจร้ายถอนสปงสปอนกัน หนูไม่ได้อุ้มใคร ไม่ได้เรียกค่าไถ่ใคร ไม่ได้วางแผนกับชาวจีนชาวอะไรเนาะหนูอยู่ของหนูเฉยๆเพิ่งเล่นวันไหลมาเสร็จเลยตัวเปียกเนี่ยหัวแข็งเลยนะคะ คุณแม่ แล้วก็ ฝากเพลงใหม่ด้วย ตัวแม่จะแคร์เพื่อเป็นนักร้องสาวด้วย ดาราสาว น้ำเพชรดาราสาว น้ำเพชรนักร้องสาว มีเพลงตัวแม่จะแคร์เพื่อนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ Good night ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะแฟนนางงามหลายคนถึงกับกระจ่างค่ะบอสพูดชัดแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวไม่ใช่เด็กในสังกัดอย่างแน่นอนยังไงสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตไม่นั้นทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาเสิร์ฟอย่างแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ